ชายคนนั้นคือพ่อของฉันเอง ตั้งแต่เล็กจนโต พ่อไม่เคยตีฉันเลย พ่อต้องทำงานหนักเพื่อที่จะส่งฉันเรียน แล้วก็ไม่เคยบ่นสักคำ แค่ท่านขอให้ฉันไม่เกเรก็พอ ฉันคิดว่าวันหนึ่ง ฉันต้องทำให้พ่อและแม่ภูมิใจในตัวฉันให้ได้ จนวันที่ฉันเรียนจบและรับปริญญา วันนั้นพ่อแต่งตัวหล่อมากๆ ทั้งที่พ่อไม่มีเสื้อผ้าดีๆใส่เลย แต่งตัวก็เลอะเทอะ แล้วก็เป็นคนไม่ชอบถ่ายรูป ฉันดีใจมากที่ได้เห็นรอยยิ้มของพ่อและแม่ มันทำให้ฉันมีความสุขมาก และที่ฉันภูมิใจมากที่สุด คือแค่ไม่กี่วันหลังเรียนจบ ฉันได้ทำงานที่แอโร่เป็นพนักงานขายธรรมดาธรรมดา ส่งเงินให้พ่อเดือนละ สองพัน บาท และนี่ก็คือจุดเล็กๆ ที่เริ่มต้นที่ฉันได้ตอบแทนพระคุณของพ่อ เวลาผ่านไปหนึ่งปี ฉันก็ออกรถยนต์มือสอง แต่พ่อก็ไม่เคยรู้เลย จนฉันได้ขับรถกลับบ้าน พ่อออกมายืนดูและก็ยิ้มให้ แต่ก็ไม่ได้พูดอะไร แต่ฉันก็รู้สึกได้ทันทีว่าพ่อภูมิใจในตัวฉันมากแค่ไหน
ครูจะไม่พูดอะไรมากนะ ตัวอย่างดีๆมีให้ดูก็ดู ตัวอย่างไม่ดีมีให้ดูก็ดู ก็เลือกเอาแล้วกัน ว่าจะเอาแบบไหน
นี่คือคำคำเดียวที่พ่อบอกฉันมาตลอด ฉันรู้แล้วว่าสิ่งที่พ่อพูดมันมีค่ามากแค่ไหน เพราะฉันประสบความสำเร็จในทุกวันนี้ได้ ก็เพราะคำคำเดียวของฮีโร่ของฉัน คือพ่อ